สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักมากับ pick a card น่ารักน่ารักมาเช็คความรู้สึกของเขากันค่ะ ว่าวันนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดนั่นเองนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดได้ห้าบาทสิบบาทนะคะเพื่อนๆค่ะแม่มดก็จะนำมาทำบุญอีกที่นึงนั่นเองนะคะหรือจะทำบุญด้วยการกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยนะคะ ในการทำคลิปต่อไปต่อไปและต่อๆไปนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ หรือมาคอมเมนต์เกี่ยวกับความรักของเพื่อนๆที่มีต่อเขา ความสัมพันธ์ของคุณและเขาตอนนี้ energy เป็นยังไงบ้าง ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง แม่มดจะตามอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะแม่มดมีเพื่อนๆเลือกสามกองค่ะ กองที่หนึ่ง หกถ้วย ผูกพันลึกซึ้ง กองที่สอง The Empress ที่หนึ่งในดวงใจ และก็กองที่สาม สี่ไม้ มั่นคง ซื่อสัตย์ <laughs> แม่มดไม่ได้ชี้นำนะ แต่ว่าอยู่ที่เพื่อนๆเลือก หรือ energy ที่เพื่อนๆรู้สึก เวลานี้ ตอนนี้คิดและรู้สึกยังไง กับคนคนนั้นที่เพื่อนๆมาถามถึงนึกถึงอยากฟังความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะเพื่อนๆคะ ไปกันที่คนกองที่หนึ่งนะคะ หกถ้วย เพื่อนๆต้องมีความรู้สึกผูกพันกับเขามากๆ ผูกพันแบบบอกไม่ถูกนั่นเองนะคะ และก็อาจจะมีความแตกต่างทางด้านอายุก็ได้ นะ อายุน่าจะแตกต่างกันแน่นอนละมีความเป็นคนนึงเป็นเด็ก คนนึงเป็นผู้ใหญ่นะคะ อ่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆในวันนี้หน่อย สาธุ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กันแม่มดครับผู้เริ่มเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มด เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มด วันนี้ตอนนี้เวลานี้คะ วันนี้ใช้สำหรับไพ่สีแดงๆหมดเลย สามถ้วย เจ็ดถ้วย The Hermit Justice แล้วก็ใต้สำรับ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญ ความรู้สึกของเขาอะ เขา คุณกับเขาอาจจะมีความเป็นเพื่อนกันนะ มีความผูกพัน อาจจะมีความรู้สึกแบบ อาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันก็ได้ค่ะ มีความเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นความสัมพันธ์ที่ ตอนนี้เหมือนกำลังเล็งๆกันอยู่ มันก็สนใจ มันมีความสนใจ เขาสนใจคุณ เขาส่องคุณแน่นอนล่ะ The Hermit เขาส่องคุณ แล้วก็อาจจะส่องแบบเงียบๆ อาจจะไม่ได้แบบ อาจจะมีเพื่อนร่วมกันใน Facebook ก็ได้ อาจจะมีเพื่อนร่วมกันเขาอาจจะไม่ได้กดไลค์ ไม่ได้กด ไม่ได้คอมเมนต์หรือว่าอะไร แต่แน่นอนว่าเขาดูสื่อโซเชียลของคุณแน่นอน เขาส่องคุณจากสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ที่คุณมี หรือว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เขาก็มีวิธีการส่องของเขาแน่นอนละคนคนนี้ เพราะเขาเป็นคนฉลาดค่ะ เขารู้วิธีการแบบ เอ่อ ทำยังไงจะได้รู้เรื่องราวชีวิตของคุณอะไรแบบนี้ อาจจะแบบถามจากเพื่อนของคุณ เพราะว่าด้วยความมันมีความเป็นเพื่อนเพื่อนกันอ่ะ มันมีความเป็นเพื่อนกัน ความรู้สึกของเขาคือ เขายังอยากมองความสัมพันธ์นี้ไปก่อน ยังอยากมองความสัมพันธ์นี้ไปก่อน แต่ถามว่าเขารู้สึก ความสัมพันธ์ เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆ เป็นคนที่มีคุณค่า รู้คุณค่าของตัวเอง แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งพาใคร ถ้าคุณเป็นคนโสดก็เป็นคนโสดที่แบบ ก็ไม่ใช่คนโสดที่จะไปเรียกร้องความรักจากใคร หรือว่าโหยหาอะไร คุณสามารถเติมเต็มความรัก เติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ นี่คือสิ่งที่เขามอง นี่คือสิ่งที่เขารู้สึก แล้วเขาก็เลยมองเห็นคุณค่าในตัวคุณที่แบบ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขด้วยตัวเอง คุณเก่งจัง คุณน่ารักจัง คุณฉลาดจังเลย อยู่ตรงไหนก็ดูดี มองมุมไหนก็น่ารัก นะคะเนี่ยสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ มันอาจจะชัดเจนตอนนี้ไม่ได้ มันอาจจะมั่นคงตอนนี้ไม่ได้ มันอาจจะต้องมีบางคนที่ มันมี justice อะ อาจจะมีบางคนที่มี commitment แล้ว คุณก็ได้มีแฟนอยู่แล้ว หรือเขาก็ได้ที่มีแฟนอยู่แล้ว มันก็เลยได้เป็น energy ที่แบบว่า เอ่อ อยากมีช่วงเวลาดีๆ ได้อยู่ด้วยกัน ได้ดื่ม ได้ไปตรงนั้นตรงนี้ด้วยกัน แต่มันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่จะหวือหวาหรือจะแบบออกหน้าออกตาหรือว่าอะไร มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันยังพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ในเวลานี้ค่ะ ความรู้สึกของเขาอะมันพัฒนาความสัมพันธ์ไม่ได้ แต่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะ เห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ ว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนดี แล้วก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ อาจจะสานความสัมพันธ์ด้วยไม่ได้ในเวลานี้ มันอาจจะต้องรอเวลาก่อน แต่ว่ามันก็อยาก อยากมีช่วงเวลาได้เจอกันบ้าง ได้พูดคุยกันบ้าง เขากำลังสืบกำลังส่องคุณอยู่ในเวลานี้นั่นเองนะคะ คนคนนี้นะคะ คนนี้เป็นเพื่อนเนี่ยมาถามถึงนะ อืม ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะ ไปต่อที่คนกองที่สอง The Empress ค่ะ แน่นอน ถ้าคุณเลือกกองที่สอง คุณต้องยกให้เขา เป็นที่หนึ่งในดวงใจของคุณ คุณต้องมองว่าเขาเป็นคนที่เลอค่ามากๆ เขาเป็นคนที่ สวย หล่อ จิตใจดี มีความอบอุ่น มีความเป็นพ่อ มีความเป็นแม่ มีความที่รู้สึกอยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัยนั่นเองค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณล่ะ สาธุสาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์แก่แม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงเป็นเพื่อนที่น่ารักของแม่มดวันนี้ตอนนี้ค่ะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยที่มีต่อเพื่อนๆนะ สาธุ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 ความรู้สึกค่ะ อัศวินถ้วย แปดไม้ The High Priestess สามดาบ และใต้สำรับเป็น สามถ้วย สามดาบสามถ้วย มีความ รักสามเศร้า มีความรักสามเศร้า แล้วก็มีความที่คุณและเขา อาจจะเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว คนกองที่สอง ถ้าคุณไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขา อาจจะต้องไปเลือกกองอื่นนะคะ กองนี้มันขึ้น energy ชัดมากว่าคุณกับเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง กันมาก่อน แล้วก็มี เพราะมันมีการแบบเคยคุยกัน เคยสนทนากัน เคยไปไหนมาไหนด้วยกัน คุณและเขาอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่แอบ แอบแอบอะอืม แอบแอบ ไม่รู้ใครแอบใคร ไม่รู้ว่าคุณอะมีคนของคุณหรือเขาอะมีคนของเขา แต่ว่าคุณกับเขาอะแอบคบกัน แอบคุยกัน แล้วคุณก็มาถามใช่ไหมว่า คนที่คุณแอบคบ แอบคุย แอบมีความสัมพันธ์ลับๆ ที่เปิดเผยใครไม่ได้เนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ ถูกไหม อืม ถ้าสามดาบขึ้นอะสามถ้วยขึ้น สามดาบมันอาจจะเจ็บปวดนะ มันเจ็บปวดแต่แน่นอนว่ามันเป็นความเจ็บปวดที่มีความสุข ความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน ความสุขเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ได้มีกันและกัน แต่ว่ามันเจ็บเวลาที่มันไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากกว่านี้ มากกว่าการที่แบบว่า เล่นซ่อนหา เล่นซ่อนแอบ ต้องแอบ คนอื่น แอบคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องเป็นรักสามเศร้า มันอาจจะเป็นมีสถานการณ์อีก อีกสถานการณ์หนึ่งคือ คุณอาจจะแอบกันในที่ทำงาน คุณอาจจะแบบรักกันในที่ทำงานแล้วไม่อยากให้คนอื่นรู้ หรือว่าคุณ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นด้วย เนี่ย มันมีแบบ มันมีมือที่สาม และมือที่สามไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็น เอ่อ คนที่เป็นความสัมพันธ์ด้วยกัน อาจจะเป็นสถานการณ์ การงาน คุณพ่อคุณแม่ เหตุการณ์หรือก็ได้ที่มันเป็นตรงกลาง เป็นมือที่สาม ความรักของคุณสองคน มันก็เลยเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้ ถามว่าเขารู้สึกยังไงเขารักคุณนะเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ เขามีคุณอยู่ในชีวิตแล้วเขาก็มีความสุข นะคะแต่เมื่อไหร่ที่มันจะต้อง ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันมันก็มันก็เจ็บมันก็เจ็บที่มันมันต้องแอบซ่อนความรู้สึกแอบที่จะสานความสัมพันธ์กันอยู่ลับๆแบบเนี้ย อืมถ้ามันไม่ใช่คุณอาจจะต้องไปเลือกกองอื่นนะกองนี้ชัดเจนมากคือคุณและเขามีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนั่นเองนะคะนะคะเพื่อนๆค่ะคุณอาจจะมาถามถึงคนที่มีความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขาก็ยังรักคุณอยู่เขายังอยากพูดคุยคุณอยู่เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ ถ้าเขาไม่มีคุณในชีวิตเขาอาจจะต้องเจ็บ นะเขายังไม่อยากปล่อยคุณไปนะคะเขายังอยากมีคุณไว้ในชีวิตของเขาแหละเพราะเขามี passion เกี่ยวกับร่างกายของคุณนะ เขามี passion เกี่ยวกับ สิบแปดบวกเออเขา happy กับการมีมีมีความสัมพันธ์กับคุณ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะ ถ้าคุณอยากจะถามว่าเออแล้วมันแอบแอบแล้วมันมีอะไรกันเนี่ยเขาจริงจังจริงใจไหมล่ะเขาจริงใจไหม มันมีใจเพื่อนมันรักแหละมันรู้สึกดีแหละแต่ว่ามันมันยังแบบเปิดเผยไม่ได้ไงมันยังให้ความชัดเจนไม่ได้ไงมันยังให้ความมั่นคงหรือให้ความ commitment ไม่ได้ นะคะมันก็เลยได้แค่แบบนี่แหละ นะ คุณก็อาจจะต้องรอ รอก่อนรอให้เขาเคลียร์ตัวเองหรือรอให้คุณเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยรอให้ไม่มีเหตุการณ์ที่สามไม่มีบุคคลที่สามไม่มีสถานการณ์ที่สามความสัมพันธ์นี้อาจจะคืบหน้าไปมากกว่านี้ก็ได้ ในความรู้สึกของเขานะคะ โอเคไปต่อที่คนกองที่สามนะคะ สี่ไม้ค่ะคนกองที่สาม สาธุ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 กับผู้มีบุญสัมพันธ์แก่แม่มดครับผู้และเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่สามนะคะด้วยบุญบารมี ขอโทษทีค่ะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะเขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักคนกองที่สามแน่นอนการที่คุณเลือก สี่ไม้สี่ไม้คือความมั่นคง นะคะคุณมองว่าเขาคือความมั่นคงคือร่มโพล่มไทรคือคนที่คุณน่ะ อยากปกป้องแล้วก็เป็นคนที่คุณก็อยากให้เขาเข้ามาปกป้องหัวใจคุณมาสร้างบ้านด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมันมีครอบครัวเป็นครอบครัวด้วยกันนั่นเองนะคะคุณต้องการสร้างความมั่นคงไปกับเขาคนคนนี้นะอืม และเขาล่ะคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆสาธุสาธุสาธุ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดตอนนี้คะคนกองที่สามด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชิติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะเขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มด The High Priestess นี่ ออกมาอีกแล้ว สองดาบ ควีนเหรียญ ห้าดาบ และใต้สำรับเป็น คิงดาบ อ่ะไม่ใช่ขอโทษทีค่ะ เป็น เอ่อ คิงถ้วย คิงถ้วยนะคะ ขอโทษที ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆตอนนี้นะ เพื่อนมีเสน่ห์มาก เพื่อนสวย เพื่อนมีเสน่ห์ แถมเสน่ห์ของคุณมันลึกลับ มันซับซ้อน มัน มัน มันเดายาก มันเดาทางเสน่ห์ของคุณยากมาก ว่าคุณจะแบบ วันนี้คุณจะมาไม้ไหน วันนี้คุณจะมาลุคไหน มา energy ไหน คุณจะปฏิบัติกับเขายังไง เขาเดาทางคุณไม่ถูกเลย คุณเป็นคนที่มีความลับเยอะ เป็นคนลึกลับซับซ้อน แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณแอบมีใครไหมตอนนี้ เขาคิดว่าคุณกำลังแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับใครที่ไม่ได้บอก ไม่ได้ออกสื่อ ไม่ได้ประกาศให้โลกรู้ แล้วเขาก็ไม่ได้รู้ แล้วหรือไม่มีใครรู้เลย แต่คุณมีใครอยู่ในเวลานี้ เขาอยากรู้อะในความรู้สึกของเขา เขาคิดว่าคุณมีใครอยู่ในเวลานี้ นะคะ ที่คุณไม่ได้ออกสื่อ ไม่ได้แสดงตัวตน ไม่ได้ควงแขนกันไปไหนมาไหน นั่นเอง เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความลับเยอะ นะคะ เป็นคนที่มีความลับเยอะ แล้วก็เก็บความรู้สึกตัวเองได้เก่งด้วย และเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง อะไรที่ไม่ชัดเจน อะไรที่มันไม่โอเค คุณก็พร้อมที่จะตัด พร้อมที่จะแบบ ไม่ ไม่ ไม่เปิดรับ คุณกับเขาอาจจะมีการบล็อกกัน กองนี้นะ คุณกับเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook แน่นอน หนึ่ง คุณอาจจะมีการบล็อกกัน ปิดการ เอ่อ หรือบล็อกความรู้สึก energy ความรู้สึก หรือสอง ไม่มีสอง อ่ะ นะ เขาคุณมองว่าคุณอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook แต่เขาอาจจะสืบ อาจจะส่อง อาจจะอยากรู้เรื่องของคุณนะ แล้วเขาก็อาจจะพยายามที่จะ อืม พยายามหักห้ามใจ ไม่รู้สึกอะไรกับคุณ แต่มันอดที่จะรู้สึกไม่ได้เพื่อนๆ เพราะว่าด้วยความที่เป็นคิงถ้วยอ่ะ เขามีความรู้สึกมากกับเพื่อน รู้สึกมากๆ รู้สึกแบบ เอาไหมถ้วย เอาไหม ถ้วยแอมเบอร์เลอร์ เอาไหม แต่ปัญหามันเยอะ มันขึ้นสองดาบ มันขึ้นห้าดาบ คือปัญหามันเยอะ ปัญหาอาจจะเป็นที่อีโก้ของคุณทั้งสองคน ไม่มีใครยอมใคร คุณก็รู้คุณค่าในตัวเอง เขาก็รู้คุณค่าในตัวเอง ต่างคนต่างมีดี ต่างคนต่างมีดีเป็นของตัวเอง ฉันก็มีดี เธอก็มีดี อ้าว ดีกับดีมาเจอกัน จะยศ จะมีใครลอง ลดลาวาศอกลงมาไหม ในเวลานี้ แต่เขาก็มีความรู้สึกแบบ เออ คุณตอนนี้อาจจะมีใครอยู่แล้วก็ได้ คุณก็เลยไม่ได้สนใจเขา คุณอาจจะแบบไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนอื่น ที่แบบ อืม อิกนอเขาอะไรแบบเนี้ย เขาก็มองว่ามันเป็นปัญหาอยู่นะ ปัญหา เขาพูดว่าคุณสองคนมีปัญหาทางด้านความรู้สึกทางด้านอารมณ์หรือการแสดงออก คุณสองคนไม่แสดงออกว่ารู้สึกยังไงต่อกันนะคะ เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะปิดบังความรู้สึกของตัวเองนะ ทั้งที่แบบต่างคนต่างมีความรู้สึกต่อกัน คุณก็ต้องมีความรู้สึกต่อเขาไม่งั้นคุณจะมาถามถึงเขาทำไมอะเพื่อนๆนะ คุณก็มีความรู้สึกต่อเขา แต่คุณแค่อยากจะรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็อยากรู้เขาไพ่หน้ากล่องนี้เขาอยากจะถามคุณกลับ ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณชอบเขาบ้างไหม คุณรักเขาบ้างหรือเปล่า คุณรู้สึกกับเขายังไงนะคะ เขาอยากจะถามเพื่อนๆกลับนะสำหรับคนกองที่สามโอเค ประมาณนี้ค่ะ เขาพูดมองว่าเขามีใจให้คุณ เขารักคุณ แต่เขาเลือกที่จะปิด แล้วก็เก็บ แล้วก็ซ่อนความรู้สึก แล้วเขาก็พยายามคิดไปเองว่า ตอนนี้คุณมีใคร คุณสานความสัมพันธ์กับคนอื่น นั่นเองค่ะเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปคลิปนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากก็น้อยบาย